จ้า พามาเบิ่งน้ำฝนเด้อ น้ำฝนหน้าบ้านยายยงเด้อค่ะ น้ำระบายบ่ทันเลยค่ะ ฝนตก ฝนตก เบิดมื้อเบิดค่ำเลยจ้ะ มื้อนี้ฝนตก ทีนี้มาเล่นน้ำฝนเด้อ ฝนตก ฝนตกค่ะ ฝนตก นี่นะจ้า บริเวณหน้าบ้านคุณยายยง หน้าบ้านยายแดง น้ำท่วมนะจ้า น้ำระบายบ่ทัน น้ำท่วม น้ำท่วม ทางบ้านคุณยายเด้อจ้ะ ฝนตกน้ำท่วม ฝนตกน้ำท่วม น้ำท่วมร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว